สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามีหัวข้อนะคะที่เราจะมาช่วยกันวิเคราะห์ คุณครูขอถามคำถามนักเรียนหนึ่งคำถามนะคะ คำว่าความซื่อสัตย์คำว่าความซื่อสัตย์นักเรียนคิดว่าในความคิดของนักเรียนเนี่ยความซื่อสัตย์หมายถึงอะไร
ไม่คดโกง
ไม่คดโกงมีอะไรคะ
ทำตามหน้าที่ของตัวเอง
อ๋อปฏิบัติตามหน้าที่ของตัวเอง มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่ขโมยของของคนอื่น
อ๋อไม่ขโมยของของคนอื่นเพราะฉะนั้นในความคิดของหนูนะคะ ในห้องบอกว่าความนะคะ ความซื่อสัตย์ก็คือความไม่คดโกง รู้จักรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเอง เดี๋ยววันนี้เรามาชมภาพยนตร์สั้นนะคะ คุณครูมีภาพยนตร์สั้นให้หนูดูหนึ่งเรื่อง เมื่อดูเสร็จเดี๋ยวเรามาช่วยกันวิเคราะห์นะคะว่าเรื่องที่เราได้ดูเนี่ยมันเกี่ยวกับความซื่อสัตย์ นะคะ หรือความรับผิดชอบต่อหน้าที่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวเริ่มชมเลยนะคะ
เราแต่ละคนในฐานะที่เป็นสมาชิกของสังคม ย่อมมีภาระหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี และช่วยเหลือสังคมในด้านต่างๆ เท่าที่จะสามารถทำได้ ตลอดจนไม่กระทำตนให้เป็นภาระของสังคม แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าสมาชิกของสังคม มีแต่ความแข่งแย่งชิงดีกัน อิจฉาริษยากัน ไม่ช่วยเหลือกัน เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม สังคมนั้นย่อมมีแต่ความเดือดร้อน และไม่เจริญก้าวหน้าเท่าที่ควร
ดีมากเลยค่ะทัศมน ค่ะสำหรับ รางวัลที่ต่อไปจะมีใหญ่กว่านี้ครูมอบหมายให้นักเรียนไปทำรายงานเรื่องความรับผิดชอบนะคะ สำหรับคาบนี้พอแค่นี้ค่ะ
หมูผี
เฮ้ยแกดูนี่ดิน่ารักอ่ะแกไม่เอาเหรอ
เขาก๊อปงานฉัน
เธอว่าไงนะ
ทัศมนก๊อปงานฉัน
เฮ้ยจริงดิ เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยอ่ะฉันว่าเอาไปบอกครูดีกว่านะ
จะดีเหรอ
ดีสิเขาปล้นงานเธอชัดนะ เดี๋ยวฉันพาไปเอง อาจารย์คะทัศมนขโมยงานของวนิสาไปค่ะ อาจารย์จะปล่อยไว้ไม่ได้นะคะ อาจารย์ต้องเอาทัศมนมาลงโทษ ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนก็เอาเป็นแบบอย่างค่ะ
พอได้แล้วคุณทอง
ทำไมล่ะคะ ก็วนิสาเป็นคนทำเองจริงๆ
ถ้าวันนี้สารทำจริงแล้วทัศมนเอาไปได้ยังไงคะ
ก็ทัศมนมาขโมยเอาไงคะ
ไหนล่ะคะหลักฐาน ครูว่าเธอสองคนกลับไปทำงานตัวเองให้ดีดีกว่านะคะ
เฮ้ยแกคิดเรื่องแค้นใจไม่หายเลยอ่ะฉันว่านะ ครูต้องเข้าข้างทัศมนแน่ๆเลยอ่ะ แล้วเธอจะทำยังไงต่อไปเหรอ ว่าแต่ ยายทัศมนอ่ะขโมยงานของเธอได้ยังไงเหรอไปเผลอวางโน้ตบุ๊กไว้ที่ไหนหรือเปล่า
ฉันรู้แล้ว
รู้อะไรเหรอแก
นี่ไงล่ะ ทัศมนขโมยงานของฉันให้
ขโมยไปได้ยังไงอ่ะ หรือว่า
ทัศมนรู้รหัสผ่านของฉัน
เฮ้ยเร็วอ่ะแกทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะแล้วเธอจะทำยังไงต่อไปเหรอ ฉันว่านะเปลี่ยนรหัสผ่านเลยดีกว่า คลิกเปลี่ยนเลยแกถ้าแกไม่เปลี่ยนนะเขาก็คงขโมยอีกคลิกเลยคลิกเลย ถ้างั้นฉันไม่ยุ่งแล้วด้วยแหละ
ความหมายของคำว่าความรับผิดชอบ คือภาระที่เราต้องปฏิบัติ การเป็นคนดีถือเป็นการรับผิดชอบต่อสังคม การช่วยงานพ่อแม่ถือเป็นความรับผิดชอบต่อครอบครัว การตั้งใจเรียนถือเป็นความรับผิดชอบต่อตนเอง เมื่อคนเรามีความรับผิดชอบ คนทุกคนปฏิบัติตามหน้าที่ของตนเอง สังคมของเราก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ทัศมนกัญญาใสรายงานค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ สำหรับครั้งนี้นะคะครูก็มีรางวัลให้ทัศมนนะคะ อะไรคะคุณทอง
อาจารย์คะลิงก์ที่อยู่ตัวการ์ตูนนั้นลิงก์อะไรเหรอคะ
ลิงก์เหรอ
อ๋อค่ะใช่ค่ะลิงก์ค่ะ ลิงก์อะไรเหรอ
อ๋ออาจารย์คะงั้นเดี๋ยวหนูปิดโปรแกรมนำเสนอเลยนะคะ
ค่ะคลิกสิทำไมไม่คลิกล่ะก็อยากรู้ว่าเป็นลิงก์อะไรอ่ะ เปิดสิ ไม่กล้าเหรอ
พอได้แล้วคุณทอง
ครูคะ
พอได้แล้วค่ะ
อาจารย์
ความรับผิดชอบไม่ได้หมายถึงภาระที่เราต้องปฏิบัติเท่านั้น แต่ยังหมายถึงการยอมรับผลจากการกระทำของตนเอง พูดง่ายๆคือต้องรับผิดและรับชอบค่ะ
ใครอยากได้รางวัลแบบนี้บ้าง ไม่อยากได้ใช่ไหมคะคุณครูมีงานนะคะ ให้นักเรียนช่วยกันสรุปเรื่องนะคะ ที่ได้จากการชมละครสั้นเรื่องนี้อ่ะเราช่วยกันสรุปสิคะ
ทัศมนเป็นคนขโมยรายงานของมณิสาไป present หน้าห้องเป็นรายงานของตัวเองค่ะ
ค่ะ แล้วไงต่อคะลูก
วนิสาพยายามบอกทุกคนว่าเป็นงานของตัวเองแต่ก็ไม่มีใครเชื่อ วนิสาจึงวางแผนค่ะ
วางแผนยังไงคะ
เพื่อให้วางแผนให้ทุกคนรู้ว่า ทัศมนเป็นคนขโมยงานของเขาไปค่ะ
โอเคอ่ะจากการดูวิดีโอเนี่ยนักเรียนรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกเสียใจแทนวนิสา
เดี๋ยวเรามาช่วยกันวิเคราะห์ตัวละครนะคะว่าแต่ละคนมีลักษณะอย่างไรเอาคนแรกก่อนวนิสาเขาเป็นคนยังไงคะ
เรียนเก่งค่ะ
แต่ว่าเป็นคนเงียบ
เรียนเก่งเป็นคนเงียบ
ไม่กล้าแสดงออก
ไม่กล้าแสดงออกใช่ไหมคะและอีกคนนึงล่ะคะทัศมนมีเป็นคนยังไงคะ
พูดเก่ง พูดคล่อง แต่
ไม่ซื่อสัตย์
ไม่ซื่อสัตย์ต่อตนเองค่ะ
อ่ะ สองคนมีลักษณะคล้ายและก็แตกต่างกันครูอยากทราบว่าถ้านักเรียนเลือกเป็นคนใดคนหนึ่งเนี่ยนักเรียนจะเป็นใครดี
เป็นทั้งสองคน
ยังไงอะคะ
เอาข้อดีของเขา
ข้อดีของเขามาปรับใช้ใช่ไหมคะเราจะต้องเป็นคนยังไงคะ
ซื่อสัตย์
เราต้องเป็นคนซื่อสัตย์ใช่ไหมคะ เรียนเก่งด้วย
แล้วก็พูดคล่อง
พูดคล่องก็คือกล้าแสดงออกใช่ไหมค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวครูจะให้ครูฝนนะคะ มาพูดเกี่ยวกับความรับผิดชอบต่อเลยนะคะ
ค่ะต่อไปเรื่องต่อไปนะคะเรามาวิเคราะห์กันนะคะว่าหนูบอกคุณครูใหม่ไปแล้วว่าความรับผิดชอบของหนูก็คือหนูจะต้องทำตัวเป็น
เด็กดี
เป็นเด็กดีนะคะสำหรับงานวันนี้ที่คุณครูจะให้หนูเพิ่มเติมนะคะหนูกลับไปบันทึกนะคะความรับผิดชอบที่หนูทำอยู่เนี่ยแหละนะคะไม่ว่าจะเป็นในด้านของการเป็นนักเรียนนะคะเป็นลูกที่ดีนะคะหรือความรับผิดชอบในด้านของที่หนูเป็นประชาชนของประเทศไทยนะคะหนูบันทึกข้อมูลนะคะรวบรวมเอาไว้แล้วก็นำกลับมาส่งคุณครู
นักเรียนทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ